แม่ฝันว่าจังไดค่ะ
คันเขาเอาข้าวมาขายให้ ข้าวห้าถุงจะขายห้าพัน
อ๋อ ฝันว่าเขาเจ้าเอาเขามาขายให้ ให้จักถุงแม่
ห้าถุง
ห้าถุง
เพิ่นจะเอาเงินห้าพันยายว่ามันเป็นไปได้บ่เงินห้าพันนี่มันซื้อข้าวได้ห้าสิบพู้นได้ยายว่าถังละร้อยยายตอบเขาเจ้านั่น
โอ้แม่ก็เลย
บ่บ่เพิ่นว่า
ค่ะ
เอาอันห้าถุงเหนียวห้าพันมาซูซี่อยู่หั่นแหละ
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า บัดทีนี้เราไปเราก็ไป อั่น เพิ่นซะก่อนเนาะ ไปไหว้เพิ่น
จ้ะแม่ โอ้บายบายเข้าไป
ไปไหว้จั่งขอ แต่เก่าน่ะ อั่น เราบ่ทันเลี้ยงเดะไปขอน่ะ เลี้ยงขอได้เราจั่งเลี้ยง
โอ้ขอได้เขาจังเดียว
ตอนยามมื้อแลงน่ะ
ค่ะ
ยายสิขอเองให้แต่เบิ่งบัดเบิ่งเสี่ยงเซียมซีนี่
เฮาเฮาเฮาสิไปเอาตอนกลางเว็นหรือตอนกลางคืน
บ่แต่คือเก่ายามส่ำเก่า
ไปกลางเว็นยามมื้อแลงน่ะบ่
แม่น
โอ้
บ่ต้องเอาไปอันมันนั่น
อ้าวบ่เป็นหยังบ่ต้องเว้าถึงอันนั้นเนาะไปแบบเงียบๆเฮาเนาะแม่เนาะนะคะ
จ้ะ มัน มันขะยองขะแยงเพิ่นก็ลำบากเพิ่นผู้อันนี้แหละ
อืม ค่ะ
ยายก็สิขอเสี่ยงเอาแล้วจั่งให้เพิ่นให้แล้วเราจั่งเลี้ยงเพิ่น
เอฟ ซี ว่าพากันซีมหยังคือคอยแต่ <laughs> ย้าน เอฟ ซี บ่ได้ยินพี่น้องอะ
บ่แม่น
อันนี้หมายความว่าอัน
เราต้องเว้าอันนี้จ้ะ
แม่เว้าสู่ฟังพี่น้อง
เว้าสู่ฟัง
ว่าคันไปเอาเลขนี่คือให้ไปแบบเงียบๆมีสมาธิจั่งซี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ให้ไปเอาแบบมีสมาธิเนาะ
จ้า
นะคะ
บ่ต้องอันนี้
เพราะว่าเพิ่นให้อยู่แล้ว
ยายก็ฝันแม่นอยู่เดะเนาะ ฝันได้ปลาสามคุเขาเอามาเอาไปสอง
อืม
ผัดไปตีเป็นสอง
ค่ะ
ซื้อเอาสามแปดแปดสามแล้วก็แล้ว
แม่สวนสวัสดีครับ
จ้า หวัดดีจ้า
แม่ก็ว่าแม่ฝันแม่นอยู่พี่น้อง
สวัสดีครับ
แม่นอยู่จ้า
ค่ะ อืม
ซื้อบ่ได้ซื้อเนาะ
ค่ะ
กับข้าว
อืม กะมันก็คาดบ่ถึงเนาะค่ะแม่เนาะ เพราะว่าเราไปเน้นว่าปลาสองคุก็เลยเอาเป็นสองแปดแปดสองแม่นบ่ล่ะ
อืม จ้า
อืม
สองหนึ่งถึงสองก็บ่เอาเนาะ
ค่ะ
ได้เลขแม่นแม่นนี่ บัดนี้ไปยามมื้อแลงสิแต่งท่าส่ำให้มาโลด
ค่ะ
ส่ำนี้ล่ะ
วันวันที่ยี่สิบเจ็ดอีแม่ว่า
ยี่สิบเจ็ดต้องมาจ้า
แม่ แม่งวดที่ผ่านมาได้โชคมาจากไสแม่
อั่น ยายก็ฝันแหน่ แล้วก็ไปเอานำ อั่น
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนแหน่
ค่ะ
อืม
คันแม่ก็อธิษฐานเอาเนาะ ลงไปก็ไปขอ
ครับ
ค่ะ
อธิษฐานเอานำเพิ่นเพิ่นก็ให้
ครับ เพิ่นก็ใจดีเนาะแม่เนาะ
อืม
โอ๊ยผู้งามคือหยังนี่เนาะแม่ตะเคียนน่ะ
ไปครั้งแรก ค่ะ
บ่ครับ
จ้ะ
เพิ่นหั้นงามอีหลีเนาะค่ะเนาะ
อืม
งาม
คนงามพร้อมแม่ตะเคียนน่ะ
แม่น
ค่ะ
ใส่ชุดสีชมพูเนาะ เพิ่นเพิ่น
ครับ
ยิ้มไปลอยอยู่บัดนี้
ว่ากัน นะ
ไปขอเพิ่นมาจักงวดอะแม่
<laughs>
บ่ทันได้พอนี่ล่ะงวดที่แรกไป
โอ้ไปงวดแรกเพิ่นก็ให้เลย
ให้เลยตรงตรงเนาะ
เพิ่นให้ตัวใดก่อนแม่
แม่นค่ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งตรงๆเลย
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ไปอันเลขยายฝันน่ะสองแปดเนาะ
ค่ะ
อืม
สองแปดกับเก้าสอง
ครับ
ความจริงอะอันแม่ว่ามันมีอยู่สามคุอยู่
มันเข้า
แต่ว่าอั่นเอาสอง
เนาะเพิ่นมาขอแบ่งว่าคุให้แหน่คุจะใส่ปลา
ค่ะ
มันเหลือหลายแล้วปลายายเอาสองคุคุสามนี่เอาเลยเอาให้เพิ่นเพิ่นมาขอ
ค่ะ
อืม เป็นปริศนา
ยายเลยซื้อสองแปดแปดสอง
ครับ
เลยบ่ได้
สามแปดเพราะบ่ได้คิดว่าเขาเอาไปก็เลยบ่ได้
สาม
เนาะ
นับคุตัวอีกตัวหนึ่ง
<chuckles>
นับคุใส่
ใส่ ถ้าแม่นนับใส่นี่สิเป็นสามแปดแม่นบ่คะแม่
อืม
แม่น
อืม
แสดงว่าคุณแม่ฝันแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นเด้
ครับ
แม่สวนนะคะ ฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ อืม บัดนี้ก็อีแม่นี่สิเป็นคนมีเซนส์ในเวลาไปเนี่ยเพิ่นเพิ่นสิ
ถ้าไปวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เราก็ต้องไปเนาะ
ครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
จ้ะ
อืม ไปขอกับแม่ตะเคียนคือเก่าแม่อืม
จ้ะ เพิ่นบ่สูบยาเราก็เอาแต่คำหมากคำพลูกับน้ำหวานกับอิหยังก็ได้
อื
ครับ
มผลไม้
ผลไม้แล้วก็เรา
น้ำแดงเนาะ
น้ำแดงแล้วก็ถวายเพิ่นบ่ทันถวายเราขอแล้วซะก่อน
กับดอกไม้เนาะ อ๋อ
ขอแล้วแล้วให้ได้เลขเราจั่งเลี้ยง
ครับ
อ๋อ
จบ
ตอนนี้เราเอาแต่น้ำไปไหว้เพิ่น
แม่น
กับไอ้ธูปเทียน
เทียบเทียนแล้วก็อันนี้จ้ะ
ดอกไม้เท่านั้น ค่ะ
แต่งขันห้าเพิ่นสิบ่ครับแม่
แต่งขันห้า
แต่งขันห้าแต่งไปแต่บ้านก็ได้
อ๋อครับ
จ้ะ เอาไปแต่เรือนพี้ล่ะก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะเราบ่ไปเอาของเพิ่นเนาะ
นะคะ แต่ว่า
ครับ ต้องเตรียมไปจากบ้าน
ลักษณะของคุณแม่นี่เลาสิเป็นคนที่มีเซนส์เดะ อีแม่น่ะสิเป็นคนมีเซนส์เนาะ
จ้ะ
เกี่ยวกับสมมุติว่าไปปุ๊บนี่เพิ่นเคยมาเข้าฝันแม่เดะเนาะค่ะเนาะ
ก็เข้ามาตั่วจั่งได้เลขสองแปดแปดสอง
ค่ะ ค่ะอืม เพิ่นก็มาเข้าฝันเนาะ
ก็จั่งว่าเลาพาฟ้อนฟ้อนอ่อนฟ้อนอ้อยังไปข้อยสิไปฟ้อนจั่งซั้นข้อยบ่ได้มีเหล้ากินยาอิหยัง
เพิ่นฮอดสอนให้ฟ้อน
มาสอนให้ฟ้อนให้เฮ็ดจั่งใดก็ให้เฮ็ด เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดใบ
ค่ะ
ให้ฟ้อน เพิ่นอยากประแป้งเพิ่นอยากอันนี้
อืม เพิ่นให้ฟ้อน ให้ฟ้อนเอา
แม่น
แต่ว่าเราก็อาจจะบ่ฉลาดเนาะแม่เนาะ
คันได้นั่น บ่แม่น บัดนี้ต้องอธิษฐานเอาว่าคันถ้าถูกใหญ่ใหญ่นี่ให้ตรงตรงนี่ก็สิเอาไปฟ้อนเลยแหละ
อืม อืม
ฟ้อนอยู่จักคราวแล้วเลี้ยงแล้วก็ฟ้อนเพิ่นยามมื้อแลงเราได้ขอได้เราก็เลี้ยงเพิ่นเราจั่งมาได้ดอก
ค่ะ ค่ะ
แม่ฟ้อนถวายเพิ่นเลยบ่ครับ
จ้ายายสิฟ้อน
ใส่ชุดงามเดะบ่ได้
อืมครับ
เอง
ว่า อั่น ใส่ชุดธรรมดาเดะ
ชุดธรรมดาก็ได้ อันใดก็ได้
ครับ
บ่
ว่าแต่แกฟ้อนถวายเพิ่น
คันถูกคันถูกหลายก็ต้องแต่ง
แม่น
เต็มยศจักหน่อยแหล้วชุดผู้ไทยเราจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
<laughs> แม่น
นะคะมันก็สิสวย
เลามักจั่งซั้น
อืม
แม่ตะเคียนนี่เลาคนผู้งามเดะ งามแท้เนาะ
ครับ
เพิ่นมาเข้าฝัน
แม่น
งามคือเก่าบ่แม่
งาม อั่น นอนอยู่ก็อยากพาฟ้อนแหม ยายนอนอยู่ยายก็อยากลุกฟ้อนแหม
ค่ะ อืม
ฟ้อนจั่งใดยายบ่เคยฟ้อนจั่งซี้ว่าเลาก็บอกฟ้อนเฮ็ดอ่อนอ่อนเลาว่า
เพิ่นมา เพิ่นมาจักคนค่ะแม่ตะเคียนมาสองคืออยู่ในเราเห็นน่ะบ่
สอง แม่น
อืม ค่ะ
รู้จักชื่อมันอยู่บ่แม่
เอาก็แม่ตะเคียน แม่
บ่ครับ เพิ่นบ่มีชื่อเนาะ
อ่ะฮู้ฮู้แต่ว่าแม่ตะเคียนแต่ว่าชื่ออั่นนามนามชื่อเล่นเพิ่นนั่นบ่
อ๋อ
นามบ่รู้เพิ่นก็ชื่อตะเคียน
ฮู้เนาะแม่เนาะ
ครับ
เพิ่นไปเพิ่นก็ได้แม่น
เจ๊ตังก็บ่รู้คือกันค่ะเฮายังยังบ่ได้สนิทกับเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้บอก
เพิ่นก็เอิ้นแต่แม่ตะเคียน
แต่ว่าบ่แน่เด้ออั่นแม่เลาซื้อได้อาจจะแบบบอกเพิ่นแม่ในมื้อหน้าก็ได้
โอ้คันยายบ่สับเผานำโตโตอันอื่นก็บ่แหล้วเนาะก็ได้แล้วเต็มๆสอง
อืม ค่ะแม่
ครับ
เด้งพู้นแหล้ว
แม่บัดนี้งวดนี้ได้ยินข่าวว่าแม่ฝันนี่ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะ
ฝันว่าได้ข้าวห้าถุงเพิ่นจะขายห้าพันเอ้าข้าวห้าถุงคือสิขายห้าพันราคามันอยู่หั้นระหว่างยายตีห้าศูนย์
อืม ข้าวห้าถุงจะขายห้าพัน
ห้าถุงจะขายห้าพัน
ค่ะ
ห้าพันห้าศูนย์ตั่ว
ผู้ใดเป็นผู้เอามาขายคุณแม่คะ
ก็บ่รู้ผู้เอามานั่นแต่ว่าเขาอยากขายห้าพัน
ในฝันนั่น
ครับ
ผู้อยู่ในฝันน่ะแม่นบ่
ข้าวห้าถุง
จ้ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะโอ้ผู้หญิงข้าวห้าถุงจะขายห้าพันแปลว่าจั่งใดน้อท่านผู้ชม
แม่หญิง ห้าศูนย์ก็ยังว่า
<laughs> แม่ตีห้าศูนย์เลย
บ่
จ้ะ
ครับ แม่ฝัน
ห้าศูนย์
ฝันเอง
ฝันมื้อใดแม่
มื้อคืนวานนี่
อืม วันพระพอดีเนี่ย
แม่น
อืม
ค่ะ ฝันเมื่อคืนนี้
ข้าวห้าถุง
ข้าวห้าถุงอยากขายห้าพันก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าตั่วจ้ะจักข้อยฟ้อนอยู่จั่งซี้ยังไปออกเลขลาวฟ้อนอยู่จั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้
ครับ
บ่
ข้อยฟ้อนอยู่ผู้เดียวอยู่เรือนน่ะมันออกเลขลาว
โอ้มันมื้ออั่นบอกเลขไปนำบ่
เลขลาวออกมื้อใดเขาถูกมื้อวานรึมื้อซืนเลขลาวห้าศูนย์สิบห้ามันออก
เลขตัวใด โอ้ มันออกก่อนนั่นค่ะ
ห้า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 มันออกห้าห้ามั้นออก
โอ ค่ะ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  โอ้ถ้าแม่นว่านั่นก็ต้องอั่นซื้อตำลาวตำน้อยไว้เนาะ
แม่นอันนี้โลด
ค่ะ
อยู่ซื่อซื่อก็ลุกมาฟ้อนฟ้อนบัดเลขออกฟ้อนกลางวันเดะบ่แม่นฟ้อนกลางคืน
ฟ้อนกลางเว็นอีกต่างหาก
แม่น บ่รู้จักว่าเลขรุ่น
แสดงว่าให้เอาไปตั้งแต่มื้อรู้พู้นแหล้วซั้นเนาะ
เนาะ
อ่าพี่น้องนะคะ อันนี้จะเป็นฝันล่าสุดนะแม่เนาะ
จ้า
เอาเงินมาให้
ให้โชคแหน่เนาะขอโชคขอลาภนำเพิ่นบาดนี้ก็ขอรอบนี้สิขออั่นให้ตรงตรงเลย
ค่ะ แม่อั่นตีสามโตอยู่บ่
ยายยายบ่ต้องเที่ยงเสี่ยงหยังบาดขอเอาอยู่ในอั่นไม้ซำซีเลยบาดนี้เราบ่ต้องขอ
บ่ต้องไปจุดธูปจุดหยังเนาะ
บ่บ่จุด
ให้เอาแต่เซียมซีอย่างเดียวเซียมซีอย่างเดียวเนาะค่ะ
ขอสั่นเอาในซำซีแม่น แม่นถ้าถ้าซอมเบิ่งว่าสั่นออกตัวใดก็เบิ่งมันแม่นอยู่หั้นแหม
แม่ถ้าแม่นว่าเพิ่นให้ ถ้าแม่นว่าเพิ่นให้เพิ่นจะให้แม่นๆก็คือจากเซียมซีแม่นบ่
แม่น ซำซีเราเสี่ยงแม่น
ค่ะ อืม <laughs>
ลูกเขย
อ๋อ ลูกเขยบ่แม่แม่นบ่โอ้ค่ะ ลูกเขยแม่หน่อยบ่
ลูกเขยยายยายมาเอาพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นตายแล้วยายก็อยู่นี่
โอ้ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ยายก็ มาเอาได้อยู่ไอ้สามสิบปีแล้วเอาเลาน่ะ
ค่ะ <laughs>
เลยอันนี้
เลาคือเป็นตาอันนั่นแท้เลาคือเป็นเรียบร้อยดีแท้เนาะ
กว่าแม่หญิงเฮ็ดเวียก
ไสแฟนเลาผู้นั้นบ่
นางหวดน่ะโอน
คุณแม่ครับ
อืม
ครับ
แม่คนฝันอายุเท่าใดจ้ะแม่ขอโทษครับแม่
เจ็ดสิบสอง
อายุเจ็ดสิบสองปี
จ้ะ
ครับอืม
อายุเจ็ดสิบสองบ่แม่
จ้ะ
แม่สวนเป็นคนมีเส้นนะครับ
อืม เจ็ดสองเอาเขียนลงน้ำแม่อายุ
ก็เป็นอายุของคุณแม่นะครับ เพื่อเพื่อออกตัวเลขโอ้ยเพื่อออกอายุของคุณแม่นะครับ กันไว้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขของแม่นี่สิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง สมมุติว่ามื้อนี้น่ะ สมมุติว่าลาวมันสิออกมื้ออื่นจั่งซี้หรือว่ามื้อนี้พี่น้องเอาไปเสี่ยงลาวนำได้ได้ได้เด้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มันมักออกก่อนพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่น
มันเป็นจั่งซั้นเนาะ คันผู้ใดอั่นสมมุติว่าอยากเอาไปเสี่ยงตำลาวในวันที่ยี่สิบห้าก็สามารถเอาไปเสี่ยงได้แม่นบ่แม่
ได้
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเลขรัฐบาลแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อันความฝันของแม่นี่แม่อะจะให้ตีเป็นตัวใดก็
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์สามตัวมีอยู่บ่คะ
เราความฝันไหมก่อนนะแม่ เพื่อเพิ่นได้ซอยกันตีฝันว่าจังไดก็แม่
เขามาถามข้าวให้ว่าซื้อข้าวบ่ข้าวห้าถุงสิขายห้าพัน
ครับ ครับ เอาหาถุงสิขายหาพัน
จ้ะ
อืม
ยายก็อธิษฐานอยู่วัดหัวบ่อนน่ะเดะกลางคืนนอนก็ยายบ่ได้อยู่ซื่อซื่อเดะ
ครับ
ค่ำมายายก็สวด
หาถุงสิขายหาพัน
จ้ะ
ถ้าตีสามตัวกับน่าจะเป็นห้าห้า
ห้าห้าศูนย์บ่
สิแม่น
ศูนย์
ห้าห้าศูนย์บ่เนาะ
ก็เป็น
ครับ
จ้ะยายตี
แล้วกันไว้เนาะครับเนาะห้าห้าศูนย์
ยายนั่นตีอั่น ห้าศูนย์
ครับ
อีแม่ว่าห้าศูนย์แต่ว่ามีผู้หญิงพร้อมเด้สิบ่ห้าห้าสี่กับห้าห้าศูนย์
โอ้ยอย่าอันนี้เนาะเอาอันนี้ละบ่บ่
มันหลายบ่
บ่มันหลายเนาะ
เอาห้าห้าศูนย์นั่นบ่ค่ะ
จ้ะ
อ๋อเอาเป็นห้าห้าศูนย์ตามคุณแม่ว่านะคะ
ก็เพิ่นอั่น อั่น สมุดเพิ่นน่ะเอาไว้หั้นก็ยายผูกไว้เทิงหัวนอนเดะ ค่ำมายายก็สวดแล้วก็พานอน
ครับ
ค่ะ อื
บ่ได้ถิ้มเดะ
ม ค่ะแม่
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะเป็นความฝัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเว้าฝันให้ฟังซะก่อนพี่น้อง
คันผู้ซื้อนำก็สิถูกแหล้วโตหากรน่ะเนาะ สองหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้คันไผอยากเสี่ยงลาววันที่ยี่สิบห้าก็เอาไปเสี่ยงได้
แม่น
ลองเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มีห้าศูนย์มีเจ็ดสองนะคะ สามตัวห้าห้าศูนย์นะคะ อ่ะ แต่ว่าอันนี้จะเอาเป็นตำไทยเนาะ ใครอยากเอาไปตำลาวก่อนก็ได้นะคะบ่แน่ได้ส่วน เพราะว่าเอสังเกตเบิ่งอันเลขของแม่ ถ้าเอาให้ปุ๊บนี่ มันสิออกไล่ออกไปเลยแหมเนาะแม่เนาะ
แม่น
อย่าคือไอ้เฮาไปอันเสี่ยงเซียมซีมื้อนั้นออกตั้งหลายรอบแหม
อืม
เนาะนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มันก็จะเหลืออีก
สามวัน
เหลืออีกสามวันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดป่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นวันดีบ่แม่วันที่ยี่สิบเจ็ด
เอานัดกันกับเลา
อ๋อครับ
ค่ะ
คันนัดแล้วก็คือบ่เปลี่ยนเดะ
ไป
ครับ
ยายนั่นคันว่า
โอ้แม่ยอมรับ
อืม
ก็ความใดก็
เล่าอีหลี
แม่ตรงครับ
อันนี้เดะ
ตรงซื่อสัตย์
คันอิหยังก็ช่างคันว่ายายหือก็คือหือ บ่เอาหยัง
ครับ
เขาเอาหยังให้ยายก็บ่เอาเดะ คันว่าหือก็บ่ถือ
ครับ
ยอมรับว่าแม่เราเที่ยงธรรมแล้วก็มี
อืม
เขาบ่
สัจจะ
ตรง
เอา
พี่น้อง
มีสัจจะตรงเวลาพร้อมนะครับ
บอกคำใดคำนั้นยอมรับอยู่ นะคะ
เจ้าของให้มันอันนี้ตรงๆเลยนะ
ว่าเรานี่
ครับ
ก็เพิ่นจั่งสิเชื่อแต่เราเดะ
อื
ครับ
ม
สิเว้ากะลอกกะแลกข้อยบ่มักเดะ
เว้ากลับไปกลับมานะแม่
ไปวันที่ยี่สิบเจ็ดคือแม่จะไปขอ
ยี่สิบเจ็ดยามมื้อแลงส่ำนี้ละไปบ่บ่ไปไว้ค่ำก็ได้เนาะไปสาม
ขอกับแม่ตะเคียน
เดี๋ยว
โมงสี่โมงยายก็สิแต่ง
ครับ
ค่ะ
หยังท่าอยู่พี้มันสิค่ำ
แม่นไปนี่ล่ะไปก่อนนี่จักหน่อยก็ได้
แม่น
มันจั่งสิ
ยายสิแต่ง
สว่างสว่าง
ขันห้าไว้เนาะ
ค่ะแม่
ก็ขันนิมนต์สองอันขอแต่งไว้นำเพิ่นสิยัดดอกไม้ท่าแล้วก็มาก็พากันไป
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูสิมาเว้นๆแหน่หนูก็สิมาช่วยแม่เบิ่ง
จ้า
แสดงว่าให้รอติดตามวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่จะไปขอเพิ่นแบบใด
แล้วไปขออธิษฐานจากคุณแม่นั่นแหล้วอันคุณแม่อัน
ครับ ครับ
เซียมซีแม่ตะเคียน
อืมแม่ตะเคียนขอเสี่ยงเซียมซี
อืม
ค่ะ
คันตกออกเท่าใดก็ให้เบิ่งเท่าข้อยเสี่ยง
อืม ครับ
เนาะเสี่ยงที่แรกนั้นบ่ทันอันนี้อยู่ข้อยก็ลืม
อ๋อ
ครับ
เสี่ยงว่า
ที่แรกเราบ่รู้ว่าในไม้เนี่ยมันมันมีสองตัว
บ่แม่นข้อยเคยไปเสี่ยงอยู่ในธาตุอยู่
ครับ
ไปเสี่ยงแต่กี้ก็ได้อยู่
แม่เคยเสี่ยงแล้วเคยถูกบ่
ยายไปเสี่ยงว่าสิมั่นสิยืนบ่อยู่พู้นนั่น้
โอ ค่ะ
หมู่เขาไปนำกันนั่นไปหมดละหมู่ผีอันเป็นสาวไปนำกันนั่นเหลือแต่แต่ยายนี่น้อง
อืม ครับ
ผู้อื่นไปหมดแล้ว
นุ่งก็บ่มีไปหมดแล้วเหลือแต่ยายหมู่พวกที่เป็นสาวรุ่นเดียวกัน
ครับ
ค่ะอืมเขา
จ้า
เพิ่นไปเบิดแล้ว
เจ้า
ไปหมดแล้วแต่น้องยาย
<laughs>
อีแม่ยังแข็งแรงอยู่เนาะค่ะ
นี่ก็ไปสี่คน
อื
บ่
ไปหมดแล้วฮะเอา
ม
โอ้น้องไปหมดแล้ว
ยายเฮ็ดนาอยู่เด้
อืมแม่ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับ
ดำนาดำหยังก็จนลูกได้ไปเอารถไปเกี่ยวก็ยังเอาขึ้น
ค่ะเนาะ ค่ะ อ่าเอาตัวเลขให้
ครับ
มา
อั่น เอฟ ซี เบิ่งซะก่อน
ให้แม่ถือบ่คุณให้แม่ถือก็ได้
บ่ให้แม่ถือ มันหลายกล้องแหม
นะให้แม่ถือก็ได้เอา
เอา
อืมจั่งบ่
เอา
เอา
ได้
นี่เอา
ลูกต่ำๆก็ได้แม่
เอา
เอา
บ่
อ่าโอเค
ลูกต่ำๆ
เออเอาโอเคอันนี้
นั่นล่ะเจ๊ตังก็สิบ่ได้นั่น
เอา
อ่ะเป็นตัวเลขความฝันของคุณแม่สวนนะครับ
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวหันมาทางนี่แม่เอาวางไว้นี่
เออเออ
เออโอเค
อ่ะคุณแม่สวนเพิ่นก็ฝัน
นี่อ่ะ อ่ะ
เพิ่นก็ตีความฝันคุณแม่เพิ่นตีให้ตัวเดียวนะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับสำหรับเลขเจ็ดสองเป็นเลขอายุของคุณแม่นะครับสำหรับห้าห้าศูนย์นะครับแอดมินเพิ่มเติมให้นะครับอยากได้สามตัวนะครับก็เป็นห้าห้าศูนย์นะครับ
สั่น ค่ะ
อ่ะให้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อเป็นเลขความฝันนะครับ
จ้า
แต่อย่าลืมนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ แม่สวนจะไปขอกับแม่ตะเคียนนะครับ
อ่าอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนั้นก็รอติดตามเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูด้วยนะคะ
ที่วัดนะครับ กดติดตามรอนะครับ
ก็อย่าลืมติดตามทางเพจทางช่องนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่
จ้า
อ่ะขอบคุณ
เล่าความ
ไม่
คุณแม่สวน
ฝันให้ฟังนะ
เป็นไรค่ะ
นะครับ
คะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเจอกันเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ